แม่น คนออกไปหมดแล้วหลายซ่องแล้วเขาเจ้าออกไปหมดแล้ว
ใครเอาไปหมด มีแต่ผู้ปลอมๆเอาไปก็บ่เกลื่อนเลย
โอ้ยกระแสวิดีโอก็บ่มีวิวดิ
ผู้อยู่กับหม่องก็บ่นั่นดอก
บัตรที่เนี่ยคันงวดนี่แล้วเข้าปุ๊บเนี่ย
อืม
ผมสิมาปากหลักเลยบัตรที่เนี่ย
อืม
มันมีสองหม่องใส่กันนี่ต้นโพแม่นบ่ล่ะ
อืม อืมอืม
ต้นโพ
เออ แล่นร่องอยู่นี่ได้เลยนะ
บ่ไปบ่นกขุนทอง
หึ
นกขุนทอง
ก็ไปคือเก่า ไปคือเก่าเนาะคุณท้องครับ
เออนี่สิเฮ็ดคลิปเจ้าเด้อ
เขามาจักงวดแล้วก็นกขุนทอง
สี่งวด
สี่งวด
งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
โอ้ยเจ้าอยู่ฟังพุ่นหมู่ข่อยอยู่ฟังนี่ใกล้ๆหมู่ข่อยคือบ่รู้จัก
FC เพิ่นบอกครับ FC เพิ่นบอก
บ่
FC เพิ่นว่าไปตามเลขนกแน่บ้านดงหมอท้อง
จ้ะ
ปี62 63นั่นน่ะ เจ้ามือเจ๊งไปหลายๆ
อืม
อืมหวัดดีค่ะพ่อเฮงหวัดดีค่ะเฮง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ดี
รุ่งเรือง
ครับ
ครับ
นะคะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
นานๆเจอกันเนาะจักปีแล้วล่ะพ่อเฮงที่บ่ได้พ้อกัน
ใกล้สิพอ4 ปีแล้ว
โอ้ย กลับมาก็ยังหนุ่มขึ้นรูป
เออ
อืม
หล่อคือ
อืม
โอ้ย
เก่าเนาะ
สาธุเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อบัดที่นี่
แฮงเฒ่าแฮงหล่อตอน
เป็นตำแหน่งใดก็นายกหรือประธาน
ไอ้บ่เป็นนี่นายกเป็นบ่ได้
สภา บ่
อืม
นี่แหละเลาะเรียนน้ำโมนี่แหละครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าไป ก็จะไปตามกระแสของ FC นั่นแน่เพิ่นอยาก
จ้ะ
อืม
เบิ่งหยังเขาก็ไปเนาะเขาเป็นผู้ทำงานเนาะ
แสดงว่ามา PIFC ว่ามาจากคนกาฬสินธุ์
แม่นครับ
อ๋อ
ข้ามมาฮอดหนองคาย
โอ้ย200 กิโลเนาะ
เออใจเป็นใจเนาะเจ้า
อิหยังล่ะสกลนครนี่ดงหม้อทอง
เอาก็ยังว่าส
โอ้สกลเนาะอืมเขตติดต่อละไป
อืม
กลนครมันก็เขตติดต่อกับโซ่นะ
แม่น
ค่ะ
แล้วผมขึ้นนะพุ่นนี่ป่ะนี่ ขึ้นทางคำตะกร้า
จ้ะ
เขาเจ้าว่าขึ้นไปทางคำตะกร้าแต่ว่า
ก็
อืม
มันแล่นรถได้กว่ากัน
ค่ะ
อืม
ก็คือพ่อเฮงนี่มาตามแนวทาง
รถมัน
เลขนก
เลขนก
ขุนทอง
แม่นครับ
ดงหม้อทอง
เคยโด่งเคยดังมาตั้งหลายปีแล้วเนาะคุณทองนี่บัดนี้กลับมาดังอีกแม่นบ่
กลับมาดังอีกแล้วดิดัง
แม่นตัวเก่าบ่ล่ะ
อืม ตัวเก่าบ่จ้ะ
ตัวเก่าตัวเก่าครับเจ้าของกับคน้เก่าน่ะ
โอ นก อายุยืนอยู่ตัวละเนาะนก
อืม ค่ะ
ก็เห็น FC ว่าให้ไปตามให้แน่
เพิ่นเข้ามาจากงวดแล้วค่ะ
เป็นธุระให้แน่ สี่งวด
สี่งวดติดเลย
รอบนี้สี่งวดซ้อนแล้ว
นะ
งวดสุดท้ายมันหัน
เพิ่นว่าจังไดเพิ่นบอกตัวใด
ให้ 36ตัวเดียว
อ๋อ
36ตัวเดียวผมก็ว่าอยู่36นี่ผมสิเอาบ่นอ
ค่ะ
ขึ้นไปขึ้นมา ว่าสิเอาบ่ได้จ้อย
อืม
เต็ม
มัน
มันปะทะกันหลายหมองเลขตัว
บ่ได้
แม่น
นี้ครับเลข36
ค่ะ
มันก็เลยไปซ้นกันหลายหม่องคือว่าน่ะมันเลยซื้อยาก
อืม อืม
แต่ว่าพอแห้งนี่มาตาม ที่ได้มาตามนี่เพิ่งเป็นงวดแรกมันบ่
งวดที่สอง
งวดที่สองบ่
งวดที่สอง
อืมงวดที่แรกคือได้63
ได้ 63นั่นละงวดที่ผมมาตาม
ค่ะ
อืม
วันนี้ งวดนี้เป็นงวดที่สองวันนี้ที่ผมมาตาม
งวดนี้เป็นงวดที่สองเนาะ ตัวเลขนกขุนทองเพิ่นฮ้องบอกแม่นบ่จ้ะ
เพิ่นบอกเพิ่น
จักโตจักหางแต่เก่าเพิ่นบอก
ก็แล้วแต่บ่จังนึงก็สองตัว
อืม
บ่จังนึงก็สามตัวแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้อยู่สามตัว
ค่ะ แล้วแต่เพิ่นสิเว้าไป
แม่นครับ
พอเฮงนี่ไปฟังไปถามเองบ่
มันสิมีผู้หนึ่งถามเด้
เด้
แม้แต่เจ้าของเพิ่นเพิ่นก็สิบ่บอก มันสิมีอยู่ผู้หนึ่งผู้นั้นเพิ่นอยู่อำเภอโซ่
เด้
ผู้นั้นเพิ่นสิขายซาลาเปาเพิ่นนี่มาขายเรื่อยๆเพิ่นสิเอาซาลาเปามาให้กินตลอดจังซี่นะเพิ่นได้ถือกัน
อืม
บัดที่นี่เพิ่นถามคันเพิ่นได้บอกเราคันไปถามอีกเพิ่นสิว่าจังซี่เด้นกเพิ่นสิว่า
จ้ะ
บ่เสียซั่นบ่ย่านบ่ถูกซั่นบ่บ่เสียบ่
อืม
เพิ่นสิว่าจั่งซั่นเด้
จ้ะ
ผมก็ว่าอยู่โอ้ยเก่งไป
อย่าถามลำไรอ่ะนะ
บ่ให้ถามอีกอะนะบ่เสียซั่นบ่บ่เสียติเพิ่นสิว่าจั่งซั่นเลย
อืม
ค่ะ
ก็เลยผมก็เลยว่า อยากมาทายตอนเพิ่นเว้านะ
อืม
ตอนเพิ่นถามกันนี่อยากมาทาย
อืม
เพิ่นมาถามให้บ่ผู้นั้น
มา
โทมบ่
ก็ผมก็ต้องไปอำเภอโซ่พิสัยก่อนไปรับเพิ่นมานำซะก่อน
เด้
โอ้ลงทุนปานนั้นแม่นบ่
โอ้ยก็ปานนั่นแหล้ว
อืม
น่าเห็นใจพอแห้งอยู่เด้อคุณผู้ชม
แต่ว่า แต่ว่าก็เพิ่นบ่บอกเด้บัดนี้ตอนเฮาตั้งทายอยู่เนี่ย
เด้
บ่บอกเด้เฮาหันกล้องแวบนี่เพิ่นสิบอกได้ทันทีเด้
อืม
ฮู้จักคือยังฮู้จักนี่เด้
อืม
เพิ่นบ่อยากออกสื่อตอนบอกบ่ยังว่า
ค่ะ
ผมก็คิดอยู่
เพราะว่าเฮาตั้งกล้องนานแม่นบ่กว่าเพิ่นสิ
แม่นครับคันเห็นตั้งกล้องสิเพิ่นก็สิไปแนวอื่นต๊อกๆแก๊กๆไปดอกบัดเฮาหันมาเว้ากับผู้อื่นคุยไปนี่บอกเราทั้งนั้น
อืม
จ้ะ
แวบโลดได้หูเฮาแยกไป แต่ว่ามื้อนี้ผมถ่ายมาอยู่แต่ว่าจักสิได้ซ้ำใด
ค่ะ
เสียงจักสิว่าบ่ว่าเพราะว่าผมลอยเอาไม้นี่ไปเสียบไว้ถึงกลุ่มเพิ่น
อืม
มันสิเข้าบ่เสียงอะนะเสียงสิเข้าให้บ่
ค่ะ ก็คือไปแอบถ่ายว่าเถาไป
ครับ
อืม
แอบเอาท่านได้เปิดเบิ่งคลิปอยู่ เพราะว่าแล้วๆก็ตีรถกลับมาเลยย่านมันค่ำมาซั่น
อืม
จ้ะ
มาฮอดทางแวะเขาอำเภอพิบูลรักษ์ว่าซั่นฮอดไปกราบปู่พิบูลกันนะไหล
เพิ่นว่าจังใดล่ะพ่อแห้งบาดนี้เพิ่นบอกตัวใดล่ะ
421
สามตัว
สามตัว
เม็ดเดียวบ่
เม็ดเดียวเลย
421
เพิ่นสิบอกตัวเดียวเลยเด้
อ๋อ
แต่ว่าบ่แขนท้องว่า
ถ่ายมาบ่เดี๋ยวนี้
งวดมันหัน36
อืม
งวดมันหัน
บอกสองตัว
บอกสองตัว
36
36ซื่อๆเนี่ย
วันนี้บอกสามตัวเม็ดเดียว
บอกสามตัวเม็ดเดียว421
เสได้ไทยมาเปิดให้ FC ฟังดูเขาเปิด
421ก็มาตัดเล่นเนาะ
เอาก็ตัดเรียนเอาแล้ว
42 41 21เท่านี้
แม่น
หมุนหกประตูเลยเนาะ
หมุนหกประตูเลย
อ้าว421 นะคะ
หมุน กลับตัวแล้วหมุนสามหางแล้วก็กลับตัวน้ำก็เป็นหกพอดีเนาะ
ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าคันเพิ่นบอกสามตัวสิออกแค่สองตัวเด้
ว่า
<coughs> มันสิมีอยู่งวดหนึ่งเข้าสามตัว
อืมเขียนก็น่า
งวดหนึ่งเข้าสามตัวเขาเจ้าได้หลายดิทางอำเภอโซ่เขาเจ้าได้หลายเขาเจ้าเสื้อไหม
อืม
จ้า
เขาเจ้าเคยได้เคยนั่นเขาเจ้าเลยเสื้อ
ให้พ่อแห้งเขียนให้
เอามาเขียน
จ้าให้พ่อแห้งเขียนให้
ไว้ให้
เดี๋ยวเขาฟังเสียงพอเฮงไทยมาอยู่ที่
โอ้มันสิหา
สิหายากอยู่ดอก
ยากอยู่
ของไล่สดเดียวฮะ <laughs> ไล่สด
บ่
มันสิหายาก
กาเสียวจังว่าไล่สดให้เพิ่นเว้าให้นี่
เอานี่ล่ะเอาเป็นโต
มาเอาเขียนเอาเลยล่ะ
น้ำพอแห้งนี่โลด
แต่มันถือกับอวดรวดพุ่นละเฮา
เออคุณแล้ว
อืม
น้องมองหนูกินข้าวโพดน้องก็อยาก
ใส่หน้านี่บ่
จ้านานี่ล่ะ
อืมนกขุนทองให้โชคตั้งแต่อันแต่เฮ็ดใหม่ๆนี่บ้านหลังนี่ก็มีที่นกขุนทอง บอกถือคือกัน
อืม
โอ้พี่น้องเขามาเบิ่งตั้งหลายมันออกตัวใดบุก็ถืออยู่
เศร้าเก้าเศร้าเก้า
29 29ออก29อีหลี
มันบอกเศร้าเก้า
ออกเลขถือประมาณจักงวดหนึ่งสองสามงวดมันตาย
อืม
เขียนตัวบ่ใหญ่เด้
ตัดตัดตัดพอแห้ง
ตัดความบ่
จ้าตัดเลย
อันนี้ก็นกขุนทอง
ตัดให้ FC เลย
ทางดงหม้อทองแล้วพี่น้องนี่ประมาณ5-6 ปีที่ผ่านประดังคักนะครับบัดนี้กลับมาคึกคักอีกแล้วนะครับเฮงลงเลี้ยงพอเฮงลงเลี้ยงเราไปมาฝากต้อนนะครับ
นี่เพิ่นไปเอามาฝากเนาะ
บอกคิดว่าสิพ่อเฮงนี่เราได้เลขเด็ดเรา
ลมเพลมพัดลมพัดลมเพ
ลมพัดลมเพมาจังไดบุเอา
อ่า
มาให้เบิ่งพี่น้องเอา
อ๋อ สวยงาม เลขนกขุนทอง
เลขนกขุนทอง
แบ่งปันกันครับแบ่งปันกัน
ค่ะ
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้องวดนี้เป็นงวดที่5นะครับคันเข้างวดนี้ก็คือ5งวด
อืม
เพราะว่า4งวดที่ผ่านมาพอเฮงตามมา2งวดกับเขาทั้ง2งวด
ครับ
ค่ะ
นี่งวดที่5รุ่นกันอยู่นี่
ตามคำเรียกร้องของ FC มันค่อยดันโดนมาจนป่านนี้
อืม
ตามคำเรียกร้อง
ผู้หนึ่งอยู่กาฬสินธุ์ผู้หนึ่งอยู่พูนเขตติดต่อโซ่
ชื่อเต้นร้อนน้องชาย
ขนาดพอยห้าอยู่ใกล้ๆประมาณ200 โลหนึ่ง
อิหยังก็อำเภอบ้านม่วงบ่
100กว่าโล
อำเภอบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วง
คือผู้ที่เพิ่นนั่นได้นั่นเพิ่นมาขายซาลาเปาประจำนะ
ครับ
เพิ่นก็มาขายเพิ่นก็เอาซาลาเปาให้กินทุกมื้อทุกมื้อสินะ
เพิ่นได้บอกเลข
เพิ่นได้เรื่องกัน เพิ่นได้กลับมาบอก
สามตัวเม็ดเดียว 421 ตัดให้เรียบร้อยเนาะค่ะ พ่อเฮงเนาะ ก็มี 42 41 21 เท่านั้น
เห็นชัดป่ะครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ
ขอบคุณพ่อเฮงครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮงๆ ปังๆ เด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
จังใดก็ให้ได้โชคๆ มันๆ นะครับผม
จ้า
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ